เดี๋ยวมาล้างทำความสะอาดก่อนที่ที่จะเตรียมไปนะครับ จะได้ สะอาดสะอ้านนะครับ ตั้งแต่รอบก่อนนะครับ เอากลับมาแล้วก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรลงเนาะ ทำความสะอาดก่อน ตรงนี้ฝุ่นออกเยอะนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดก่อน ไปใช้งานวันนี้นะครับ ล้างด้วย ต้องเตรียมไปจากบ้านนะครับ เตรียม ไปใช้แค่สถานที่ที่หนูนาพอนะครับของทุกอย่างเราเอาไปเองนะครับใช้แค่สถานที่ เอาพวกไม้ไปเพราะว่ามันเบานะครับเอาพวกไม้ไป เบา มีเขียงพลาสติกด้วย มีมีดสองคมแล้วก็มีดเอาไว้ขูดเส้นนะครับ แล้วก็มีดเอาไว้ ปาดมะนาวเนาะ น้ำปลา ขาดไม่ได้ ปลาขาดไม่ได้ ผงนัวนะผงนัว รอบก่อนเราลืมเอาทัพพีไปอ่ะ วันนี้ต้องเอาไปด้วย ทัพพีนะครับ เราต้องซื้อ สิ่งที่เราต้องซื้อก็คือพริก พริกอันนี้ ค่อยแวะซื้อเนาะ เตรียมไปจากบ้านเรานี่มันอันนั้นแล้ว เตรียมไป กระเทียมไปด้วย กระเทียมไปด้วย อืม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  น้ำปลาร้า ไป เตรียมไป มีอะไรอีก เตรียมของไป ครับในส่วนของ ของที่จะเตรียมไปนะครับก็ เตรียมไว้แล้วนะครับ รอให้น้องนุกเช็คดูอีกทีนึงนะครับเผื่อตกหล่นอะไรนะครับ น้ำตาลก็เตรียมแล้วน้ำปลา นะครับ ส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกพริกนะครับพริกนะครับมะเขือเทศนะครับ ยังไม่มีนะเดี๋ยวต้องแวะซื้อเอานะครับเดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวไปหามะละกอนะครับไปลุยสวนกันนะครับ ไปหาดูสวน ไปหามะละกอ จะเหลือมะละกอสักลูกสองลูกให้แอดไหมนะฮะไปดูที่สวนกันครับ ไปดูมะละกอกันดีกว่า ต้นนี้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ลูกเล็กๆ ต้นนี้ก็หมดแล้วนะครับต้นนี้ก็ดกนะครับ จะมีต้นไหนให้เราได้บ้าง เข้าสวนเข้าสวน อันนี้ เล็กไปนะครับ เหลือข้างบนนู่นนะฮะแล้วก็ ต้นนี้ เออมันจะสุกคาต้นหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะสุกแล้วนะต้องเอาลงเนาะ เอาลงเลยดีกว่านะครับสองลูกนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวแอด หาไม้ หาไม้ก่อนมันสูงเกิน มันสูงเกิน หาไม้ทั้งก่อน เอาลงมากินสุกด้วยเนาะเอาไปเอาไปลูกนึง ลูกเล็กมันหล่นลงมาด้วย มัน มันแตกอ่ะ นี่นะครับ สองลูก แต่ว่ามัน มันกรอบ มันกรอบมาก เมื่อกี้ ป๊อปเลยนะฮะป๊อปเลย ป๊อปเลย แล้วลูกนี้ไป บ้านพี่หนูนาเนาะ ได้แล้วนะครับมะละกอ เดี๋ยวเอาลูกเล็กอีกลูกหนึ่งเนาะเอาไปสองลูกนะครับ ตัวอันนี้ เอาอีกลูก เอาลูกเล็กอีกลูกนึง นี่นะฮะ ได้แล้ว มะละกอที่จะไปใช้ ตำส้มตำกันครับ อ่ะกลับมาถึงครัวแล้วนะครับ เราจะเอาลูกเล็กนี้ไปหนึ่งลูก แล้วก็ลูกนี้นะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่บ้านเนาะ มันแตกนะครับ ตกจากที่สูง เดี๋ยวหาถุงมาใส่ก่อนนะ อ่าเรียบร้อยนะครับมะละกออยู่ในถุงนะครับแล้วก็ของนะครับอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะฮะที่เหลือก็เดี๋ยวรอเวลานะครับอ่าเดี๋ยวทำภารกิจอ่า ให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเดินทางไปบ้านพี่หนูนานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับตอนนี้ก็ในช่วงที่ว่างอยู่นะครับ ช่วงที่รอนุกกี้นะครับกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่เดี๋ยวแอดก็ จะทำงานบ้านรอนะครับก็